บรรจุลง ถังปล่อยนะครับอัดสองครั้งอัดแรงอากาศสองครั้งหนึ่งสอง
โอ้ยตาย
อ้าวต่างกันยังไงต่างกันยังไง เมื่อกี้มันไปแค่อันนี้อย่างเดียวใช่ไหม
น้ำใส่หนักกว่า
แต่จรวดเลยครับไปทั้งอันเลยนะลองสังเกตดู
น้ำกว่า
อ่ะลองดูอีกครั้งหนึ่ง
น้ำใส่หน้า
อ่ะเติมเชื้อเพลิงครับ
เยอะๆแล้วผม
ถ้าใส่น้ำเยอะกับน้ำน้อยต่างกันยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าที่ตามใส่เต็มที่ ครับต่อ เตรียมตัวปล่อยอ่ะแรงดันสองครั้งหนึ่งสองปล่อย
อุ้ยโดนหน้าด่าเลย
อ้าวทีนี้ใครจะลองต้องในกดดีๆนะอ้าว
โอ้
อ้าวต้องมีคนคอยจับระวังหลบหลบหลบหน่อยนะครับหลบทางกระสุนเนี่ยนะ
พี่จับ นะ มันไม่เป็นระเบิด
อ่าใส่ลงดูนะครับ ระวังระวังนิดนึงนะหลบมาทางนี้หน่อยนะครับหลบมาข้างๆหน่อยนะ
พร้อมระวังนะ เอ้ย
อ่าระวังระวัง เอาหลบก่อนหลบก่อนอ่าพร้อมยิง
โอ้ย อยากเอา
นะครับหนึ่งสองแล้วปล่อยนะ
หนึ่งร้อยสอง เอาใหม่เอาใหม่เติมน้ำก่อน
อ่ายังไม่ได้ลองลองได้เลยนะครับ
โอ้มันติด โอ้ นั่งใช้ปะเนี่ย ใช้เลยเอา เอา
น้ำพอเปล่าน้ำพอเปล่า อ้าวกดหนึ่ง สองปล่อย อ้าว